Tabletop Roleplay เกมที่ไม่มี GM จะเป็นยังไง เล่นได้ไหม ถ้าไม่มีคน run เนื้อเรื่อง หลายๆ คนเคยคิดว่านะครับ การเล่น Roleplay เกมหรือว่า Tabletop Roleplay เกมเนี่ยจำเป็นต้องมี GM คอย run เนื้อเรื่องให้ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่จำเป็นต้องมี GM run ก็ได้นะครับ เพราะว่าในโลกนี้มีเกมที่เป็น Storytelling โดยที่ไม่ต้องมี GM มาเล่นด้วยเหมือนกัน ดังตัวอย่างที่ยกให้ดูนะครับ สาม ตัวอย่างที่เราสามารถเล่นได้โดยไม่มี GM เกมแรกก็คือ Microscope นะครับ เกมนี้เราจะเป็นผู้ที่กำหนดประวัติศาสตร์ แล้วก็เนื้อเรื่องต่างๆ ในโลกนิยายแฟนตาซีของเรากับเพื่อนๆขึ้นมานะครับ โดยที่แต่ละคนจะคอยบอกว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในรอบปีต่างๆ นั่นเองนะครับ The Quiet Year The Quiet Year เนี่ยเราจะเหมือนกับออกแบบฐานของเราเองหลังจากที่โลกล่มสลายไปแล้ว แล้วก็เปิดการ์ดดูว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ผ่านการใช้การ์ด ห้าสิบสอง ใบ แล้วก็เขียนลงไปบนแผนที่แต่ละอัน จนกระทั่งครบทั้ง deck เราก็จะรู้แล้วว่าโอเค ทั้งปีของเราผ่านอะไรมาบ้าง เพราะว่าแต่ละคนคอยเล่าว่าตัวเองเจออะไร ได้อะไร มีประสบการณ์แบบไหนในเกมนั่นเองนะครับ For the Queen ตัวเกมจะมีการ์ด Queen อยู่อันนึง และค่อยๆ เปิด prompt ขึ้นมาทีละใบ เพื่อดูว่าสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง Queen ตอนนี้เป็นยังไง มีเหตุการณ์อะไรในเมืองเกิดขึ้นบ้าง แล้ว Queen ตัดสินใจอะไร พวกคุณเล่นเป็น noble ทั้งหลายจะคอยตัดสินใจ แล้วดูว่าเราจะปกป้อง Queen ตอนท้าย หรือจะปล่อยให้นางตายไปซะ และนี่ก็คือ สาม TRPG ที่จะนำมาให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าไม่จำเป็นต้องพึ่งตัว GM เสมอไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่น Tabletop Role Playing Game ในสไตล์ของตัวเองแล้วก็โรยโลพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว มาจับจองกันได้นะใกล้หมดเวลาแล้วรู้เปล่า